เอาดูคำนวณวัยจร ความจริงวัยจรเนี่ยสอนมาหลายครั้งหลาย EP แล้ว พี่แปมน่าจะหลังๆไม่น่าจะ เข้าดูย้อนหลังมั้ง วัยจรเนี่ยนะครับเริ่มคำนวณตั้งแต่ตัวอัตตะตัวนี้เป็นหลัก นะครับวัยจรก็คือมันเป็นช่วงวัยของเขาเน่ะเวลามันเป็น curve กว้างๆ นะครับในการใช้การพยากรณ์เริ่มจากอันนี้ก็คืออัตตะคำนวณตามแถวลงมานะครับคำนวณตามแถวลงมาอย่างเงี้ย คำนวณตามแถวลงมา อ้าวเริ่มจากนี้อย่างนี้ลงตัวอย่างอันนี้เป็น2 ขวบนะ2 ปีก็บวกมาเรื่อยนี่คือวัยจร2 ปีอยู่ที่อัตตะ1 ถึง 2 ปีอยู่ที่อัตตะเนาะ พอต่อมาก็บวกลงมาเรื่อยๆ <coughs> ปีที่3อยู่ที่ตนุ เนาะปีที่4 4 ปีถึง7 ปี อยู่ที่3 4 5 6ขอโทษ4 ถึง 6 ปีอยู่ที่มรณะ เห็นไหม4 ถึง 6 ปีอยู่ที่มรณะตรงนี้ แล้วก็มาขึ้นใหม่ตรงนี้ เนาะ อายุ7 ถึง 9 ปี อยู่ที่หินะ เห็นไหม แล้วก็บวกมาเรื่อยๆ10 ถึงเท่าไหร่10 ถึง 11 ปีอยู่ที่ กระดุมพระ นี่คือคำนวณวัยจรนะครับ นี่คือคำนวณวัยจร12 ปีถึง16 ปีอยู่ที่สุภะ เห็นไหม นั่นหมายความว่าทำไม เวลามันจรมันก็จรตามฐานข้างล่าง เดี๋ยวนะเวลาจรมันก็ต้องจรดูตามดาวโยงเข้าไปตามดาวเนาะโยงไปตามดาวเช่นอย่างนี้ว่าเช่นสมมติอายุ10 ถึง 11 ปีเนี่ยมันจรที่จันทร์ แล้วก็ตามไปดูที่จันทร์จันทร์อยู่ที่อัตตะ จันทร์อยู่ที่ อัตตะจันทร์อยู่ที่ทาสีก็เป็นจันทร์ฐาน10เนาะ มันต้องดูที่ฐานจันทร์เป็นหลักนะเวลาจร นะครับดูที่ฐานจันทร์เป็นหลักอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยแสดงว่าวัยจรตั้งแต่10 ปีถึง11 ปีจรที่จันทร์จันทร์เป็น2ฐาน10ก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับมีการใช้จ่ายเงินที่สูงในช่วง2 ปีนี้ ของเจ้าของดวงชะตาเห็นไหม อายุ12ถึง16อายุ12ถึง16 ปีก็จรที่ศุกร์ไอจรที่พุธ นะครับจรที่พุธพุธก็พุธฐาน9อย่างเงี้ยพุธฐาน9พุธก็ไปอยู่ที่ พุธก็อยู่ที่ พันธุอยู่ที่ทนังก็แสดงว่าตอนนี้มันมีการศึกษาเล่าเรียน นะครับการเรียนก็ออกมาดีมาก4ฐาน9แล้วก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทาน นะครับ <coughs> ไปกับเครือญาติหรือว่า มีการศึกษาเล่าเรียน อยู่ที่พันธุมีการ ย้ายโรงเรียนมีการศึกษาเล่าเรียนอันดีอันแน่นหนามั่นคงเลยเห็นไหมพบที่ดี นะครับการศึกษาเล่าเรียนก็ดีเนี่ยแล้วก็พยากรณ์ไป อายุ17ถึง ก็4บวกกับ16กับ17ถึง20ปีก็จรที่พุธอีก นะครับแล้วก็อายุ21ถึง เท่าไหร่อ่ะ23จรที่อังคารเห็นไหม เวลามันจรเราก็ดูที่ฐานของเขาอังคารมาอยู่ที่เป็น3ฐาน6เห็นไหมครับ3ฐานอาทิตย์ แสดงว่าอายุ21ถึง23ปีก็ต้องระมัดระวังมันเป็นคู่ศัตรูกันเกิดขึ้นในช่วงนี้ตกมรณะด้วยสัจชามรณะแล้วก็ชนกับหินะแสดงว่าเพื่อนฝูงนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เพื่อนจะพาเขาไปตายหรือว่ามีเรื่องเดือดร้อนมีเกณฑ์ในการผ่าตัดเกิดขึ้นในช่วงอายุ21ถึง23ปีเห็นไหมผมสอนแล้วหลายครั้งเนาะในการดูจรก็ดาราอย่างตัวสรัญยูที่เสียชีวิตก็ไว้จรเข้ามาก็ปีแรกก็ตายเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าจรมาอย่างเงี้ย21ถึง23แต่ถ้า21ปีถ้าดวงชะตาเขาอ่อนแอไม่ไหวเนาะ21ปีเขาก็ กลับบ้านเก่าไปได้นะครับเสียชีวิตได้เหมือนกัน นี่คือดู การทำนายในลักษณะการจร อย่างเงี้ย24ปีจนถึงอายุเท่าไหร่ครับ24ปีจนถึง28ปี24ถึง28ก็เอา5บวกมาเรื่อยๆนะเอา5บวกมาเรื่อยๆ24ถึง28จรที่ พระฤหัสบดีเห็นไหม นะครับพระ5ฐาน12ก็ มีการยกย้ายงานมีการได้ทำงานมีการริเริ่มงานใหม่นะครับนี่ได้ทำงานใหม่ชนที่ปุตตะชนที่ปิตาเห็นไหมครับเนาะ อันนี้คือคร่าวๆยึดที่ฐานตัวล่างเป็นหลักดาวฐานข้างล่างเป็นหลักในแถวนี้โอเคนะครับ